ที่มึงเป็นทุกวันนี้เพราะกู ชีวิตมึงจะไม่แสดงอะไรวะผมแม่งเบื่อวิธีคิดมากเลยถ้ามันถูกต้องอะมันไม่ยากแม่งพี่เอง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้อยู่ในช่อง Life in Your Hand ครับ วันนี้จะไปเอาหมวกกับพี่เบียร์สด
พี่เบียร์สด
นะฮะ ก็คือ ฉวยโอกาสนี้ว่าจะขอพี่เบียร์นั่งคุย
ได้คุยหรือเปล่า
เออจะได้คุยหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน ได้คุยแหละ พี่เบียร์บอกว่าน่าจะได้คุย ครับ ก็ ฉวยโอกาสนี้นะครับไปนั่งคุยกับพี่เบียร์ไป ไปเจอพี่เบียร์กันครับ
ขอฉีก
สวัสดีครับพี่เบียร์
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอีกครั้งครับพี่ คือ
ครับนี่อุดหนุนกัน
วันนี้ มาอุดหนุนหมวกพี่เบียร์สองใบ ครับ ก็จะเป็น
ทำมือ handmade
handmade ทำไมทำไมต้องเป็นที่นี่อ่ะพี่
อืมนั่นน่ะสิเพราะเราชอบ story เขา เรา เหมือนกับ เราทำหนังสือเราทำหนังสือแล้วเราก็ทำมาสองเล่มแล้วเราก็รู้สึกว่าโอเคไอเบียร์มันรู้รู้จักหนังสือแล้วว่าหนังสือมันทำยังไงขั้นตอนทำยังไงก็เริ่มอยากมองหาสิ่งใหม่ในการทำถ้าแบบเราจะทำอะไรเพื่อเลี้ยงชีพอะนะก็เหี้ยกูจะเอาอะไรดีวะก็นึกถึงหมวกเดินป่าซึ่งเป็นหมวกที่ทรงที่เราใช้บ่อยที่สุด ก็ตัดสินใจว่าจะทำหมวกเดินป่าแล้วก็แต่ก็ไม่อยากขายส่งส่งอ่ะแบบว่าไอ้เหี้ยทำแบรนด์ขึ้นมาแล้วแล้วว่าเป็นหมวกเบียร์สดนะอะไรแค่นี้รู้สึกไม่ชอบ มันเหมือนกับว่าจะทำอะไรรู้สึกต้องรักมันก่อนต้องชอบมันก่อนต้องรู้สึกภูมิใจพอที่รู้สึกว่าไม่เขินที่สิ่งที่มันออกไปก็ก็พยายามจะ ยัดอะไรลงไปในหมวกได้ ก็ไปเจอ story ของหมู่บ้านนี้แหละที่เป็นหมู่บ้านเล็กๆที่เขาใช้สีธรรมชาติใช้พืชผลเนี่ย ทำเป็นมัดย้อมแล้วก็สามารถ connect กับ สโมสรเลสเตอร์ได้อะไรแบบเนี้ยแบบพอรู้สึกว่าต้นสตอข้างบ้านไอ้เหี้ยแม่ง connect กับสโมสรเป็นหมื่นล้านได้รู้สึกว่านี่คือความไม่กระจอกของคน ก็รู้สึกว่าเฮ้ยอยากยัดเรื่องนี้เข้าไปเหมือนกันเพราะว่า เราก็อินเรื่องนี้พอดีด้วยนะที่แบบ ไอ้ที่คนเราอ่ะแม่งจะรวยจะจนยังไงก็ตามแต่เนี่ยต้นทุนไม่เท่ากันแต่ว่ามันต้องไม่กระจอกก่อนใจไม่ต้องไม่กระจอกกับ mindset อ่ะความไม่กระจอกมันจะนำพาไปซึ่งความคิดสร้างสรรค์ความไม่ยอมอ่ะ
อ่า
เออความไม่ยอมเนี่ยถ้าคนแม่งไม่กระจอกเนี่ยต้นตอข้างบ้านคุณซิงกับเขาไม่ได้นะมันก็คิดอยู่เนี่ยจะทำยังไงให้มันไปสู่จุดนั้นได้อะไรแบบนี้ทั้งๆที่มันดูแบบไร้ค่าของอยู่ข้างบ้านอ่ะต้นไม้อยู่ในป่าอะไรแบบนี้เราก็เลยว่าเออน่าจะแฝงเรื่องนี้ยัดลงไปในเด็กที่แม่งตามเรา
ด้วยความที่ตอนนี้พี่เป็นพี่เบียร์สดไดอารี่
อืม
หรือก่อนหน้านี้คือเป็นพี่เบียร์สดเฟเฟ่คือแน่นอนแหละคือพี่ก็ดังในระดับหนึ่งนะ
อืม
พี่ก็ดังในระดับหนึ่งพี่คิดว่าการที่พี่เป็นยูทูบเบอร์ตอนนี้ครับการเข้าถึงพี่มันยากไหม
อืมใช้คำว่าอะไรดีวะไม่แน่ใจว่าคำว่ายากกับง่ายหรือง่ายคือได้หมดได้หมดมันก็คงไม่ได้หมดอ่ะเออมันก็คงไม่แบบพี่เบียร์มาเจอมาแดกเหล้าเฮ้ยพี่มาทักมาเราก็เราก็มีสเปซของเราอ่ะเออมันก็คงไม่ได้แบบได้หมดโอเพนขนาดนั้นแต่แต่อย่างเนี้ยมันเป็นโอกาสที่มาเจอกันเราทำหมวกคนมาอยากเจอเราอยากมารับกับมือคงอยากเจออย่างน้อยก็มาถ่ายรูปแบบนี้เราพร้อมเจออยู่แล้วเขาอุดหนุนเราอืมแต่แบบทั่วไปพี่มาหาผมหน่อยไปผมอยู่ร้านเหล้านี้ผมไม่ได้ไปอยู่แล้ว
พอมารู้จักพี่เบียร์ออกมาทำ BeersosDiary เฮ้ยผมผมไม่เคยคิดเลยเว้ยว่าเจ้าผู้ชายคนนี้รู้จักเรื่อง passive income
อืม
รู้จักเรื่อง
อืม
active income
อืม
เฮ้ยทำไมทำไมถึงทำไมถึงมาศึกษาอะไรเกี่ยวกับพวกนี้พี่มันมันช่วยอะไรในชีวิตของเรา
เรื่องพวกพวก passive พวกนี้เหรอ
อ่าใช่เรื่องเรื่องการใช้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยครับเรื่อง
จริงๆต้องเกริ่นเรื่องแรกก่อนว่าเฟเฟ่เนี่ยมันก็มีทั้งเรื่องแสดงการแสดงการแสดงเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวตนเนี่ยมันก็ไม่ได้ออกไปทุกด้านทุกมันเหมือนก็เราเรานำเสนอแค่ด้านเดียวด้านสนุกที่คนเขาจำเราได้
ครับ
ว่าเฟเฟ่เนี่ยถ้าถ้าจะเครียดเนี่ยคนคงไม่ get อ่าแบรนด์เฟเฟ่แม่งติดไปแล้วแม่งคือเกรียนแม่งคืออะไรเราก็นำเสนอได้แค่ด้านนั้นแต่ละคนเนี่ยมันจะมีความมิติที่มันลึกกว่านั้นที่อยู่ที่เราไม่ได้นำเสนออยู่แล้วมันมีทุกคนอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็ไม่แปลกใจถ้าแบบเราเจอเรื่อง
ครับ
passive income ที่มันดูมาจากไอ้ผู้ชายคนนี้หรือว่าอ่ามันก็ดูแปลกๆใช่ไหมจริงๆแล้วเรื่องพวกนี้มันก็มันอยู่กับมันอยู่กับผมอยู่แล้วนะหมายถึงว่า
อืม
มันมันอ่ามันเราทำงานเราบริหารการเงินชีวิตอยู่กับการบริหารตัวเลขอ่ะมันก็รู้เองมันก็เรียนรู้เองเราก็ศึกษาเราอยากจะเป็นคนที่ดีขึ้นเราก็ศึกษาผมเป็นคนอ่านหนังสือหนังสือผมเต็มบ้านเลยผมหนังสือผมเต็มบ้านหนังสือที่อะไรยันธรรมะยันอะไรก็ตามเนี่ยพูดไปไม่มีใครเชื่ออะไรแบบนี้ผมอ่านหนังสือเพราะฉะนั้นเรื่องการเงินก็เป็นเรื่องนึงที่เราต้องรู้เพราะเป็นเรื่องสำคัญมากของตัวเราอะไรเงี้ยก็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 เนี่ยก็ไปรู้เรื่อง passive active มันก็นานแล้วนะนานแล้วนะ
พี่เริ่มอ่านหนังสือครั้งแรกเนี่ยพี่ลองเล่าให้ผมฟังอีกทีได้ไหมพี่
หนังสือเออเขาให้เคยให้สัมภาษณ์ไปเหรอเออมันเคยมีเด็กมาสัมภาษณ์มั้ง
นวลนางอ่ะพี่ อ๋อ
หนังสือแรกก็ไม่นับหนังสือเรียนก็นวลนางมั้ง เออที่บอกตอนนั้นตาให้ไปซื้อกับไทยเพย์บอยอะไรแบบเนี้ยตอนนั้นก็ไม่รู้ แต่ว่าเอาจริงๆตอนนั้นก็ไม่รู้ด้วยว่านวลนางคือที่อะไรอ่ะเออตอนนั้นก็ไม่รู้แค่แบบไปซื้อแล้วคนขายเขาไม่ให้เราเห็นเขาม้วนม้วนม้วนแล้วก็เอายางมัดแล้วก็มาแบบนี้ตลอด พี่พี่ครับเอานวลนางเล่มนึงครับตาฝากซื้อครับแล้วก็ม้วนม้วนม้วนแล้วก็เอา
ด้วยความตอนนี้มันมันผิดกฎหมายด้วยหรือเปล่าพี่ผมเลย
ไม่รู้เหมือนกันเออก็ก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร
ไม่รู้เหมือนกัน
ก็หวังแค่เงินสิบบาทที่ได้จากค่าจ้างแค่นั้นเอง
อันนั้นเนี่ยเป็นจุดเกิดของความจังไรเลยพี่
ถ้าเป็นจุดเริ่มต้นของความสนุกก็ไม่ใช่อ่ะเออจริงๆอ่ะเราก็เคยบอกกับหลายหลายหลายช่องหรือน้องๆหลายคนว่าเฮ้ยเราไม่ได้เป็นคนจังไรอะไรขนาดนั้นหรอกมันก็เป็นภาพหนึ่งที่เราพยายามที่จะ present ออกไปให้มันสนุกสนานอะไรประมาณประมาณนั้นเพราะจริงๆพอ หลังกล้องแล้วก็คนปกติจนหลายคนก็แปลกใจที่มันดูเครียดมันดูเงียบ พูดไม่จา
เพราะพี่เบียร์เนี่ยไม่กินเหล้าไหมพี่
ไม่กินครับไม่กิน
สูบบุหรี่ก็ไม่สูบ
ไม่สูบ ถือศีลห้า
สูบสิบห้า
กำลังจะพัฒนาเลิกกินเนื้อสัตว์ แต่กินมังสวิรัติพัฒนาไปอีกจะไปอีกด้านหนึ่งอะไรเงี้ย
ว้าว สุดยอดมาก
ก็แค่อยากเป็นคนที่มันก็ดีขึ้นแค่นั้นเองอยากเป็นคนที่ดีขึ้นอยากมีร่างกายที่แข็งแรงขึ้น พอกินเนื้อสัตว์แล้วมันส่งผลอะไรบ้างแล้วก็แบบพอมีความรู้มากขึ้นเอ้ยลองไม่กินไหมลองไปเจอเรื่องราวที่มันแบบที่เวทนากับเรื่องพวกนี้ก็เฮ้ยไม่อยาก ยังไม่กินดีกว่าเราไม่กินเป็นไงวะอะไรเงี้ย
ผมอยากจะขอคำนิยามของคำว่าวิดีโอไดอารี่สำหรับพี่เบียร์หน่อย
BeerSos Diary ใช่ไหม
ใช่พี่
BeerSos Diary
มัน
อ่า คือแม่งต้องเกริ่นก่อนว่า มันมีผลมาจากที่เราทำเฟดเฟ่มาก่อนเฟดเฟ่เนี่ยวิธีการทำงานของเราวิธีการคิดของเราเนี่ย เราทำแบบนั้นมาเจ็ดแปดปีแล้วเราอยู่กับการ ทำวิดีโอที่การค้า แทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เราต้องทำวิดีโอที่ต้องโปรโมททุกอย่าง โปรโมทสินค้าตลอดเวลาแล้วก็ เราซาบซึ้งดีเลยว่ามันเหมือนยาพิษที่รู้สึกว่า passion เราแม่งเสื่อม passion เราเสื่อมมาจากเราต้องพูดในสิ่งที่เราไม่ได้อยากจะพูดเราอยากแค่อยากได้เงินแม่งอยากได้เงินของน้ำดื่มเนี่ยที่มา support เราแล้วเราเอาเงินไปใช้ในชีวิตแต่แบบอยากให้พูดไหมก็ไม่ได้อยากจะพูดมันไม่ได้คอนเทนต์ที่เราจะพูดเราไม่ได้ทำเพจมาพูดพูดเรื่องน้ำดื่มเราทำเพจมาเพื่ออีกอย่างนึง แล้วการอยู่กับ ความคิดในเรื่องการทำวิดีโอเพื่อ เรียวดีนะไอ้เหี้ยอยู่คอนโดฮะแล้วก็แล้วก็คอนโดปิดไฟเถิงใส่ตามเวลา ไฟดับ ย้าย location นี้นะ พูดพูดอยู่ไฟดับเฉย เรลี่ออกเอาเลยนะ
ครับ
ก็รวบๆมาก็คือทำเฟเฟ่มาแล้วก็ทำกับระบบ production จนเบื่อแล้วเอียนใช้คำว่ารังเกียจใช้คำว่าขยะแขยงผมแม่งเบื่อกับวิธีคิดมากเลย ก็เลยคิดมาตลอดว่าถ้าออกมาทำเองเมื่อไหร่เนี่ยจะ ชีวิตกูจะไม่แสดงแล้ว คำนี้เลยชีวิตกูจะไม่ยอมแสดงแล้วจะเป็นตัวเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้น BeerSos Diary ก็พยายามจะถ่ายทอดสิ่งที่มันจริงที่สุด ก็มันเป็นการท่องเที่ยวของเราอ่ะเราก็แค่ มอนิเตอร์มันไว้แล้วก็ไม่ได้พูดอะไรเยอะถ้าสังเกตวิดีโอของเรานะไม่ได้พูดอะไรมันก็จะเป็นไฮไลท์ของเราแล้วก็ไปเที่ยวไอ้เหี้ยตรงนี้แม่งเจ๋งว่ะแม่งก็
ใช่ใช่พี่
record มันก็ record ไว้แล้วก็เราเอามาตัดยำๆกันเองอ่ะเอามาเป็นไฮไลท์ใส่เพลงเข้าไปแค่นั้นเองแต่ทุกอย่างมันก็
เคยพูดว่า อย่าอย่าเรียกว่าแฟนคลับดีกว่าเรียกคนเหล่านี้ที่ติดตามเรียกว่าสาวกทำไมถึงต้องเรียกว่าสาวก
ผมใช้คำว่าสาวกเพราะว่า อืม ผมอยากจะเอาตัวเองออกจากตัวเลขตัวเลขหมายถึงแบบเป็นคนที่ทำเพจแล้วก็ยึดติดกับตัวเลขยึดติดกับยอด sub ยึดติดกับยอดไลค์ยอดแชร์การวิตกจริตเรื่องแบบนั้นอ่ะมัน มันไม่จริงเลยอ่ะแล้วแล้วผมอยู่กับเรื่องแบบนี้มานานแล้ว เจ็ดแปด ปีแล้วอ่ะ ฉะนั้นอยากจะ อยากจะทำอะไรก็ได้ที่เราไม่ได้รู้สึกว่าไอ้เหี้ยเฮ้ยคอนเทนต์เนี้ยวิดีโอเนี้ยคนจะแชร์หรือเปล่าวะคนจะชอบหรือเปล่าวะมันรู้สึกว่า ไม่ชอบเลยอ่ะแนวคิดเนี้ยมันเบื่อแล้วอ่ะอ่า แล้วการทำให้คนมาชอบเยอะๆเป็นล้านมันใช้เวลานานมากใช้เวลานานมากสมมุติว่าไอ้เหี้ยกูจะเอาตัวรอดยังไงวะกับการทำ YouTube ก็คือโอเคมันก็ทำให้คนติดตามเยอะๆล้านคนเดี๋ยวสปอนเซอร์ก็เข้าอ่านี่คือวิธีคิดแบบโอสคูลเราเรียกแบบนี้นะ
สปอนเซอร์เข้า
แต่เรารู้สึกว่า ไอ้เหี้ย ขอสาวกแค่พันคนอ่ะ สองพันคนอ่ะที่เขาชอบเราจริงๆแต่เป็นสาวกที่เขาพร้อม support เราพร้อมจ่ายให้เราผมว่าอันนั้นน่ะ ฟินแล้วอยู่ได้แล้ว สองพัน คนสมมุติ เฮ้ยทำยังไงให้คนติดตามล้านคนกับทำยังไงให้มีแฟนคลับ สองพัน คนแล้วจ่ายมึงคนละพันได้ อันนี้คือ mindset คือ mindset ใหม่พอเขามีสาวก สองพัน หลังจากนั้นกูก็จะฟรีทุกอย่างกูจะเป็นตัวเองได้ด้วยเพราะ สองพัน คนนี้เป็น สองพัน ที่เขาชอบเราจริงๆแล้วก็ แค่นั้นแล้วเราก็เราก็อยู่ของเราได้แล้วเราไม่ต้องไปแคร์แล้วว่ากูจะต้องทำวิดีโอที่เลี้ยงเพจเพราะกลัวคนลืมต้องไปทำอะไรที่เราไม่อยากทำอ่ะ ก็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 อยากเป็นตัวเองร้อยเปอร์เซ็นต์
อย่างที่พี่เบียร์บอกว่า เฟเฟ่ทุกคนที่อยู่ในเฟเฟ่ที่จะไม่ไม่ใช่ทุกคนที่จะออกมาทำอะไรแบบนี้ได้ หรือแบบว่าไม่ใช่ทุกคนที่ขายของแล้วจะขายได้ ใช่ไหมพี่
ใช่ก็ มัน อ่ะสมมุติว่า อ๋อไอพี่เบียร์กูอยากเป็นเหมือนมึงนะแต่มึงแบบมึงดังไงมึงมีคนรู้จักแล้วไงคนทำแล้ว
อืม
มึงไปขายใครได้มึงไปขายใครได้ แต่ก่อนหน้านี้กูก็โนเนมมาก่อน ก่อนหน้านี้กูก็ต้องไปเจ็บตัวมาก่อนแปดเก้าปีแต่เพิ่งจะมีวันเนี้ยทุกอย่างเป็นขั้นเป็นตอน
อืม
เป็นขั้นเป็นตอนเหมือนกันฉะนั้นสมมุติว่าหนังสือเนี่ย หนังสือของผมอะ มันอาจจะเป็นหนังสือที่ต้องใช้เวลาเขียนถึงเก้าปีกว่าจะมีชื่อเสียงแล้วไปเขียนแล้วถึงคนไปซื้อฉะนั้น ถ้าบอกว่าเราดังมันก็ไม่แฟร์อ่ะเขาก็ทำมาก่อน เส้นทางเจ็ดแปดปีที่ผ่านมาเขาทำมาก่อนฉะนั้นแต่ละคนก็คงต้องเป็นขั้นเป็นตอนแล้วก็ต้องไปอ่ะมันก็ต้องปลูก ปลูกไปต้องใช้ความอดทนเหมือนกันอย่างที่เราบอกอ่ะ
ตอนที่อยู่เฟเฟ่อะ คือผมตอนนั้นพี่แม่งโคตรเกรียนเลยผมยอมรับพี่แม่งไอดอล
อืมอืมอืม Thug Life Thug Life
ใช่
ขอบคุณสำหรับข้อมูลครับผม ครับผม เติร์กไลท์เติร์กไลท์อีกแล้ว
เราสารภาพบ่อยนะเป็นคอนเทนต์ที่เราไม่ชอบเลย อืมเป็นคอนเทนต์ที่เราไม่ชอบเลยไม่ชอบพอเรายิ่งแก่มาเรายิ่งแบบอะไรมองเราไม่ชอบเพื่อนเราอยากให้เราทำอีกนะ
อืม แต่แต่แต่เพื่อนอยากให้ทำ
มันมีเรามีอยู่เจ็ดตอนแต่ Thug Life เนี่ย เรารู้ตัวเองว่าเราฝืนตั้งแต่ตอนที่ห้าแล้วแล้วเราบอกว่าเราไม่ทำแล้ว ตอนนั้นแม่งโคตรขายได้เลยอ่ะไอ้เหี้ย
อืม
Thug Life ลงยังไงก็มีคนดู
มีคนดู
คนแม่งติดไปแล้วอ่ะไอ้เหี้ยจะเอาคลิปล้านวิวง่ายๆพกโทรศัพท์มือถือถ่าย Thug Life อ่ะ แต่ไม่ทำของเพื่อนไม่เอาไม่ชอบอืมเออกูไม่ได้ ไม่ชอบอ่ะกูรู้สึกว่า ใช้คำแรงๆกับตัวเองว่าต้องขุนต้องสะทุนต้องอ่อยถึงจะมีคนดู ไปเลย ก็ Thug Life อ่ะตอนนั้นในไทยไอ้แว่นหมุนอ่ะแว่นเขาใส่อ่ะไอ้ ที่เป็นหัวเมืองเมืองนอกอ่ะ ที่กูเป็นกิมมิคของกูอ่ะโอ้ยกูเคลมมาเลยว่าใครมาทำก็คือเบียร์สดก็คือแบบ จะนึกถึงเบียร์สดอะไรเงี้ย ผมรู้สึกว่าไอ้เหี้ยไม่ใช่เท่ เออรู้สึกว่ากูมีคุณค่ามากกว่านั้นกูทำเรื่องอื่นให้แบบมีคนดูได้มากกว่านั้นดีดีกว่าแบบ อย่างที่กูบอกอ่ะไอ้เหี้ยถ้าไม่ทำตัวสะทุนก็ไม่มีใครดูต้องสะทุนอ่ะกูรู้สึกว่า ให้ค่าตัวเองมากกว่านั้นว่ะกูไม่ทำ เดี๋ยวกูแล้วก็หลังๆกูจะผลักดันเรื่องการเมืองด้วยนะ เนี่ยกูอินการเมืองมากเลยตอนเนี้ย
ตอนนี้อะไรพี่
ท้ายแล้วไอ้เหี้ย
มันเรื่อง sensitive มากเลยพี่เรื่องการเมือง
ใช่
สุดสุดท้ายแล้วแม่ง แม่งคือแก่นของชีวิตเราเลยคือแบบ
การเมืองพี่
ใช่คือ คืออยากจะซ่อมคนอ่ะ
ตอน ผมมองตอนผมมองมันเป็นเรื่องไกลตัวมากเลยนะพี่เรื่องการเมืองอะจนมารู้สึกตอนที่ผมรู้สึกว่าต้องต้องการเลือกจริงๆแล้วอะ ค่อยมารู้สึกว่าเออเชี่ยมันเรื่องใกล้ตัวมากเลย
อืม ที่มึงเป็นทุกวันนี้เพราะการเมือง ที่มึงเป็นทุกวันที่มึงเป็นทุกวันนี้เพราะระบบการเมืองระบบการศึกษาระบบ
<laughs> จริง จริง ใช่
ใช่
ทุกอย่างมันคือการเมืองมันแก้ได้ถ้าแก้ตรงนั้นอ่ะคนอาจจะมีปัญหาน้อยลง
ใช่
คนมีปัญหาน้อยลงไปทำความฝันตัวเองได้อะไรได้แต่สมมุติว่ากูอยากทำความฝันแบบพี่ว่ะกูพยายามบิวแทบตายทำสกอร์ที่อะไรบิวแทบตายสุดท้ายแม่งทำไม่ได้เพราะสภาพเศรษฐกิจแม่งไม่ดีอะไรแบบเนี้ยมันคือการเมืองหมดเลยฉะนั้น life coach ไม่ต้องมีก็ได้ถ้าแบบการเมืองแม่งโอเคแล้วชีวิตคนในประเทศถูกบริหารอย่างเจ๋งๆอ่ะเพราะกูเคยเจอมาแล้วประเทศที่บริหารอย่างเจ๋งๆอ่ะคนมันเป็นยังไง ผลิตผลของคนอ่ะแม่งคนละเรื่องเลยนะเว้ยคือแบบ มึงเกิดมาเนี่ยยังไงมึงก็ได้เรียนโดยที่พ่อแม่มึงมีตังค์ให้เรียนเพราะพ่อแม่มึงมีตังค์ทุกครัวเรือน พอ พอเรียนออกมาจบมาปุ๊บมีงานทำร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะการบริหารของเขาอัตราประชากรกับอัตราการจ้างงานแม่ง match กันแม่ง match นั่นคือการสร้างของคนบริหาร เงินแม่งเหลือประเทศที่คนแม่งมีเงินเก็บแล้วไปเที่ยวต่างประเทศเงินเฟ้อไม่ต้องแบกอะไรบางอย่างทำความฝันตัวเองได้ทำอะไรได้นั่นคือการ การเมืองที่แม่งเสถียรแม่งดี ถ้าเราคิดใหญ่แค่ไหนถ้าการเมืองหรือประเทศแม่งเหี้ย ไอ้เหี้ยแม่งทำไม่ได้เว้ยฉะนั้น กูรู้สึกว่าต้นตอจริงๆก็คือการเมือง life อย่าง life coach อะ สอนให้คนพัฒนาตนเองเพื่อไปสู้ ไอ้เหี้ยแม่งปลายเหตุต้นเหตุแม่งเหี้ยจริงๆแม่งการเมืองปะวะเพราะว่าถ้าแบบคนทุกคนชีวิตดีอย่างประเทศสวีเดนที่ที่ผมนิดหน่อย
อ่า
life coach ไม่ต้องมีก็ได้ถูกปะ มันคือเรื่องปลายเหตุแล้วอะ life coach คือคนมาซ่อม มาซ่อมความบกพร่อง ฉะนั้นไอ้เหี้ย กูแม่งไม่ ignore เรื่องการเมืองด้วยจะพุทธแม่งไอ้สัตว์เอ้ยเออแบบ
เฮ้ย ผม
เออ
ยิ่งรู้จักพี่ว่ายิ่งมันว่ะ
ไอ้เหี้ย
คิดว่าถ้าเกิดสมมติว่าพี่เข้ามาผลักดันเรื่องการเมืองจริงๆอ่ะ
เออ ไม่ก็ไม่ได้ผลักดันขนาดนั้นแต่แบบจะพูดอ่ะเออ
อยากอยากอยาก อยากจะเป็นเรียกว่าอะไรกระบอกเสียงกระบอกหนึ่งใช่ไหมพี่ในการพูดในการออก
ใช่ ใช่
จะทำประมาณไหนอะพี่ แบบอยากอยาก
อย่างน้อยๆถ้าเริ่มกูก็จะจิกกัดก่อนจะกัดแม่งกูจะปลุกระดมอ่ะเอออย่างนั้นที่กูทำได้กูปั่น
อ่าอ่า เอาง่ายๆคือว่าถ้ามี สาวกสองพันคนเนี่ยสาวกแม่งต้องแบบ
กูปั่น แม่งปั่นเออกูไปม็อบเออไปม็อบเพราะแนวคิดนี้นี้นี้
เ <laughs> ฮ้ยโคตรมันอ่ะ เฮ้ย
บิวแม่งเลย
<laughs> ผมอยากให้พี่พูดถึงกับคนที่แม่งคิดแบบว่าอยากอย่างพวกผมเนี่ยอยากจะออกจากงานแล้วแต่ยังไม่กล้าก้าวออกจาก safe zone ตรงเนี้ย ผมอยากให้พี่พูดถึงคนเหล่านั้นหน่อยได้ไหมพี่ อยากมีความคิดที่อยากแบบพร้อมแล้วที่อยากจะออกไปทำอะไรสักอย่างแต่ ไม่กล้าออกจากงานประจำอ่ะพี่
ขอคิดก่อนนะ เนี่ย พูดคำหนึ่งเลยว่า พูดอะไรว่าอะไรดีวะคือ มันมันส่วนใหญ่มันก็จะเป็นความกลัวแต่เราเคยพูดไปแล้วไง
อ่าอ่า
ความกลัวคือโอกาสเดียวที่เราจะกล้าได้ ถูกไหมโอกาสเดียวเราจะกล้าได้ความความกล้ามาหลังความกลัวอยู่แล้วสมมติว่าเรากลัว เรากลัวเนี่ยเหี้ยครึ่งทางแล้วมึงครึ่งทางแล้วเนี่ย อีกครึ่งเดียวกูกล้านะ ถ้ากลัวมันเรื่องปกติ คือ สุดท้ายแล้วอ่ะ การจะเผชิญความกลัวแม่งต้องใช้ความอดทน ต้องใช้ความอดทนต้องสั่งจิตซึ่งความอดทนเนี่ย หนีไม่ได้ความอดทนในชีวิตเราหนีไม่ได้ถ้าเราไม่ถ้ามึงไม่อดทนเพื่อความสำเร็จ วันหนึ่งมึงต้องอดทนตอนที่มึงล้มเหลวหรือว่าไม่ได้ทำตามความฝันตัวเองอยู่ดี หนีไม่ได้เว้ยฉะนั้นอดทนเพื่อความสำเร็จในวัยที่กำลังฟิต ร่างกายยังได้อยู่กับ กับตอนนั้นไอ้เหี้ยร่างกายแม่งแก่แล้วอ่ะ เหมือนจริงๆถ้ามึงไม่ได้ทำสิ่งที่มึงอยากทำมึงจะอดทน มึงก็ต้องใช้ความอดทนเหมือนกันที่จะอดกลั้นแล้วข่มจิตตัวเอง เหมือนแบบ ใช่เหมือนแบบยังไงดีวะ ฝันร้ายหลอกมึงคืนเดียวมีฝันแล้วไม่ทำแม่งหลอกมึงทั้งชีวิต หลอกมึงทั้งชีวิตใช่ก็เหมือนคำนั้นแหละไอ้ความอดทนมันหนีไม่ได้สุดท้ายมึงก็ต้องอดทนมึงก็ต้องฝืนอะไรบางอย่างเพื่อประสบประสบความสำเร็จ ไม่สุดท้ายมึงก็อดทนตอนมึงนี่อยู่ดีเหมือน เหมือนสมมุติว่ากูไม่กูเป็นคนกินรสจัด ถ้ากูไม่อดทนที่จะห้ามปากตัวเองอ่ะวันหนึ่งกูต้องไปอดทนตอนกูฟอกไตอยู่ดีแล้วตอนนั้นอ่ะหมอก็จะห้ามกูเหมือนที่ตัวตัวตอนเนี้ยมันห้ามเหมือนกันเลยแต่ตอนนั้นไอ้เหี้ยหนังสายเต็มเลยก็ต้องอดกินเหมือนกันตอนนั้นอดกินเหมือนกันเขาไม่ให้กินแล้วเพราะร่างกายไม่ไหวจะตายแล้วเหมือนกันต้องอดทนเหมือนกัน นึกออกป่ะคืออดทนหนีไม่ได้ มันทำนี้ไม่ได้
อดทนอยู่ไม่ได้
ถ้าอดทนแม่งตอนนี้เพื่อความสำเร็จหรือเปล่าเพื่อแบบ
ตอนนี้ยังมีแรง
ไม่มีแรงเกิดมาครั้งเดียว ชีวิตแม่งไอ้เหี้ยมันไม่มีเหี้ยอะไรมากหรอกถ้าพูดถึง part การทำงานนะกูมองว่ามันก็มีแค่สอง part ค้นหาตัวเอง part แรกก็มีความยากอยู่สองไปทำแม่งมีแค่นี้เอง part สองคือไปทำสิ่งนั้น ว่าแม่งเนี่ยชีวิตแค่นี้ถ้าแบ่งเป็นสอง part ถ้าพูดเรื่องการทำงาน ค้นหาตัวเองแล้วก็ไปทำสิ่งนั้น ชีวิตง่ายๆไม่อยากไปทำให้แม่งยากอะไรแบบนี้พี่จอนจันไดเคยบอกไหมชีวิตง่ายอยากให้ หนังสือของฝรั่งเล่มหนึ่งเป็นหนังสือ นางพยาบาล
ครับ
คนหนึ่งที่ เขาอยู่แผนกคนที่แผนกต้องเป็นพี่เลี้ยงคนที่กำลังจะตาย คือแบบคนนี้ตายชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ๋อมันมีแผนกนี้
ก็จะเป็นพี่เลี้ยงใช่ก็จะเป็นพี่เลี้ยง ต้องคอยดูแล support คนที่ใกล้ตายแล้ว เหมือนคนเป็นอะไรระยะสุดท้ายอ่ะอืมอารมณ์นั้นอ่ะ เขาก็จะดูแล ทั้งชีวิตเขาออกเป็นร้อยๆพันๆคนก็จะผ่านการพูดคุยกับคนที่จะตายเนี่ยเป็นพันคน คำถามยอดฮิตก็คือว่าชีวิตเสียใจอะไรที่สุด เขาก็ทำออกมาเป็นหนังสือ แล้วก็มี คำตอบที่เป็นข้อแรกที่แบบคะแนนนี่คือฉีกสูงที่สุดเลยก็คือ เสียใจที่ชีวิตไม่ได้ทำสิ่งที่อยากทำ และตอนนี้ก็ complete แล้วว่าเขาไม่ได้ทำแล้ว เราจะตายแล้วส่วนมากก็กลัวกับผัดวันประกันพรุ่งแค่นั้น เวลาที่มึงใช้ชีวิตอยู่แล้ว รู้สึกว่ามันยากเมื่อไหร่ไม่ว่าเรื่องใดก็ตามเรื่องความรักหรือที่อะไรที่รู้สึกว่ามันยากแล้วมีความฝืนนะแปลว่าแม่งมีอะไรผิดอยู่ แปลว่ามันมีอะไรผิดอยู่สักอย่างหนึ่งต้องไขมันต้องคุยกับตัวเองตรงไปตรงมาถ้ามันยากแปลว่ามีอะไรผิดอยู่แค่นั้นเอง ชีวิตถ้ามันถูกต้องมันจะไม่ยากมันจะถ้ามึงรู้สึกกำกวมรู้สึกว่าไปไหนไม่ถูกต้องต้องมาขอคำปรึกษาเพราะมันมีอะไรผิดอยู่ มันมีแน่นอนเว้ยเพราะมึงเป็นแบบนี้ จริงๆนะเว้ยชีวิตอย่างที่บอกชีวิตมันง่ายอย่าไปทำให้มันยากกูเชื่อว่าทุกคนแม่งมีเซนส์อยู่ในตัว พระเจ้าอ่ะแม่งบอกมันอยู่แล้วว่ามึงต้องทำอะไรมันจะบอกในจิตใต้สำนึกสัญชาตญาณบางอย่างกับมึงเว้ยแค่ฟังแม่งแล้วก็ไปทำกูว่าแค่นั้นเองนะว่ามันบอกทุกคนเว้ยมันมีเล็กมันมันไม่รู้เด็กกูเชื่อของกูแบบนี้นะเออมันมีอยู่ในตัวทุกคนนะ ถ้าไม่ได้ทำก็ เสียใจด้วย
Say something that will make my day, 'cause these memories of her won't go away. They're haunting me so I can't sleep. She was a pretty little liar who cut me deep, 'cause she left me here alone.
Now my bed feels just like cobblestone.